วันนี้นะครับหมอดูแฮรี่หลังจากที่ได้ไลฟ์สดไปเมื่อตอนเช้า ก็ต้องบอกก่อนว่ามีกลุ่มแฟนคลับนะครับของน้องต้าอยากจะให้หมอดูแฮรี่เนี่ยดูให้หน่อยว่าโหงวเฮ้งของน้องต้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะวันนี้หมอดูแฮรี่ก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับยินดีเลย คือจุดหนึ่งที่เห็นเนาะคือถ้ามองแบบมองเผินๆนะครับมองมองโครงหน้าของเขาเนี่ยคล้ายๆคนที่ชื่อคุณกระทิงเลยเนาะคุณกระทิงหน้าคล้ายๆกันเลย โครงหน้าคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะเป็นใบหน้าออกแนวรูปไข่ แล้วก็ตรงบริเวณคางเนี่ยจะมีความเรียวแล้วก็เล็กมากๆ คือถ้าเทียบกับหน้าผู้หญิงแล้วเนี่ยเผลอๆหน้าของน้องต้าเนี่ยเล็กกว่าหน้าผู้หญิงอีกนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจมูกหรือว่าปากนะครับ แต่จุดหนึ่งที่หมอดูแฮร์รี่มองว่าสวยนะครับ นั่นก็คือ บริเวณคิ้วของเขานะครับ มีความหนา นั่นแสดงถึงว่าคนคนนี้เนาะเป็นคนที่ดึงดูด หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนรักนะครับ มักจะเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเป็นคิ้วทรงนี้อยู่แล้ว เพราะอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเห็นในภาพนะครับ ต้องบอกว่ามันก็คือการปรับแต่งตามความเหมาะนะครับ แต่หมอดูแฮร์รี่วิเคราะห์ว่าในพื้นคิ้วของเขาเนี่ยมันมีประมาณเท่านี้ แต่จุดหนึ่งที่หมอดูแฮร์รี่รู้สึกว่าหน้าเขาคล้ายๆกับคุณกระทิงเนาะ ฉะนั้นก็ตอนนี้เนี่ยน้องก็ยังเด็กอยู่เนาะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะยังไม่ถึง ยี่สิบ เลย ฉะนั้นเข้าใจแหละว่าด้วยบริบทของช่องอาจจะให้น้องเนี่ยแสดงเป็นในเรื่องของหนังภาพยนตร์หนังซีรีส์ไปก่อนเหมือนชิมลางไปก่อนว่า อันนี้คือการแสดงแล้วก็ค่อยสะสมประสบการณ์ แต่ถ้าจะให้มาแสดงละครหมอดูแฮร์รี่มองว่าน่าจะอีกหลายปีนะครับ จนกว่าน้องจะโตมากกว่านี้ เพราะจริงๆดูจากโครงหน้าน้องเนี่ยยังดูค่อนข้างยังดูเป็น baby face อยู่ยังดูเด็กอยู่เนาะฉะนั้นกลุ่ม target group ของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ ชอบในซีรีส์นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเด็ก ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยที่น้องเนี่ยได้แสดงหนังภาพยนตร์ แล้วก็ได้แสดงซีรีส์เนาะก็ตอนนี้ก็ติด top สิบ หลายๆคนก็ชื่นชอบ รวมไปถึงตอนที่หมอดูแฮร์รี่ไลฟ์สดนะครับ คือตอนแรกหมอดูแฮร์รี่รับปากว่าจะมา บอกว่าเอ๊ะโหงวเฮ้งของน้องน้องต้าของเราเป็นอย่างไรเนาะก็ต้องบอกว่าน้องโตเร็วมากแล้วที่สำคัญคือเด็กยุคใหม่ เป็นพระเอกเร็วมากนะครับ ปกติจะต้องกว่าจะได้เป็นเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรต้องบ่ม ต้องทำนั่นทำนี่นะครับ กว่าจะได้มาเป็นพระเอก แต่ในยุคปัจจุบันนี้เรียกกันว่า เป็นได้ค่อนข้างเร็ว แล้วที่สำคัญก็คือ หนังหรือว่าภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นการแข่งขันก็สูงเนาะแต่ด้วยศักยภาพของน้องเองเนาะรวมไปถึงน้องก็อยู่โรงเรียนที่ระดับต้นๆ แล้วก็มีความสามารถเนาะอันนี้ก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเร็วเนี่ยมีแค่ซีรีส์เรื่องเดียวนะครับ ล่าสุดออกมาเนี่ยหลายๆคนก็กรี๊ดเลย